พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 15 พระสุตตันตปิฎกเล่ม 7 สังยุตตนิกาย สคาถวรรค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เทวตาสังยุตตนฬวรรคที่ 1 โอฆตรณสูตรที่ 1 หัวข้อที่ 1 ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับ ณ วิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ในเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว เทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงาม ยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่าง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วได้ยืนอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เทวดานั้นยืนแล้ว ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ ข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ ข้ามโอฆะได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ท่านผู้มีอายุ เราไม่พักอยู่ ไม่เพียรอยู่ ข้ามโอฆะได้แล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ ก็พระองค์ไม่พักไม่เพียร ข้ามโอฆะได้อย่างไรเล่า ท่านผู้มีอายุ เมื่อใดเรายังพักอยู่ เมื่อนั้นเรายังจมอยู่โดยแท้ เมื่อใดเราเพียรอยู่ เมื่อนั้นเรายังลอยอยู่โดยแท้ ท่านผู้มีอายุ เราไม่พัก เราไม่เพียร ข้ามโอฆะได้แล้วอย่างนี้แล เทวดานั้นกล่าวคาถานี้ว่า นานหนอ ข้าพเจ้าพึงจะได้เห็นขีณาสวะพราหมณ์ผู้ดับรอบแล้ว ไม่พักอยู่ ไม่เพียรอยู่ ข้ามตัณหา เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในโลก เทวดานั้นถามคำถามนี้แล้ว พระศาสดาอนุโมทนา ครั้งนั้นแล เทวดานั้นดำริว่า พระศาสดาทรงอนุโมทนาคำของเรา จึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณ แล้วหายไป ณ ที่นั้นแล นิโมกขสูตรที่ 2 ข้อ 4 ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล เป็นปฐมยามล่วงไปแล้ว เทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงาม ยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่าง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วได้ยืน ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เทวดานั้นครั้นยืนแล้ว ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว แลได้กราบทูลคำนี้กะพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ พระองค์ ย่อมทรงทราบมรรคเป็นทางหลีกพ้น ผลเป็นความหลุดพ้น นิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายหรือหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ท่านผู้มีอายุ เรารู้จักมรรคเป็นทางหลีกพ้น ผล เป็นความหลุดพ้น นิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายโดยแท้จริง ข้าแต่ พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ ก็พระองค์ย่อมทรงทราบมรรคเป็นทางหลีกพ้น ผลเป็นความหลุดพ้น นิพพาน เป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายอย่างไรเล่า พระผู้มีพระภาคทรง วิสัชนาโดยคาถานี้ว่า ท่านผู้มีอายุ เพราะความสิ้นภพอันมีความเพลินเป็นมูล เพราะความสิ้นแห่งสัญญาและวิญญาณ เพราะความดับ เพราะความสงบแห่งเวทนาทั้งหลาย เราย่อมรู้จักมรรค เป็นทางหลีกพ้น ผล เป็นความหลุดพ้น นิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้ อุปเนยยสูตรที่ 3 7 เทวดานั้นครั้น ยืนอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า ชีวิตคืออายุมีประมาณน้อย ถูกต้อนเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อบุคคลถูกชราต้อนเข้าไปแล้ว ย่อมไม่มีผู้ป้องกันบุคคลเมื่อเห็นภัยนี้ ในมรณะ พึงทำบุญทั้งหลายที่นำความสุขมาให้ ชีวิตคืออายุมีประมาณน้อย ถูกต้อนเข้าไปเรื่อย เมื่อบุคคลถูกชราต้อนเข้าไปแล้ว ย่อมไม่มีผู้ป้องกันบุคคลเมื่อเห็นภัยนี้เป็นมรณะ พึงละอามิสในโลกเสีย มุ่งสันติเถิด อาเจนติสูตรที่ 4 หัวข้อที่ 9 เทวดานั้นครั้นยืนแล้ว ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วแลได้กล่าวคาถา นี้ในพระสำนักพระผู้มีพระภาคว่า กาลทั้งหลายย่อมล่วงไป ราตรีทั้งหลายย่อมผ่านไป ชั้นแห่งวัยย่อมละ ลำดับไป บุคคลเมื่อเห็นภัยนี้ในมรณะ พึงทำบุญทั้งหลายที่นำความสุขมาให้ กาลทั้งหลายย่อมล่วงไป ราตรีทั้งหลายย่อมผ่านไป ชั้น และวัย ย่อมละลำดับไป บุคคลเมื่อเห็นภัยนี้มรณะ พึงละอามิสในโลกเสีย มุ่งสันติเถิด กติฉินทิสูตรที่ 5 11 เทวดานั้นครั้นยืนแล้ว ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วแล ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถานี้ว่า บุคคลควรตัดเท่าไร ควรละเท่าไร ควรบำเพ็ญคุณอันยิ่งเท่าไร ภิกษุล่วงธรรมเครื่องข้องเท่าไร พระองค์ได้ตรัสว่าเป็นผู้ข้ามโอฆะแล้ว หัวข้อ 12 บุคคลควรตัดสังโยชน์ เป็นส่วนเบื้องต่ำห้าอย่าง ควรละสังโยชน์เป็นส่วนเบื้องบนห้าอย่าง ควรบำเพ็ญอินทรีย์อันยิ่งห้าอย่าง ภิกษุล่วงธรรมเป็นเครื่องข้องห้าอย่าง เรากล่าวว่าเป็นผู้ข้าม โอฆะแล้ว ชาคระสูตรที่ 6 เทวดานั้นครั้นยืนอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วแล ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า เมื่อธรรมทั้งหลายตื่นอยู่ ธรรมประเภทไหนนับว่าหลับ เมื่อธรรมทั้งหลายหลับ ธรรมประเภทไหนนับว่าตื่น บุคคลหมักหมมธุลีเพราะประเภทไหน บุคคลบริสุทธิ์เพราะธรรมประเภทไหน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า หัวข้อ 14 เมื่ออินทรีย์ห้า อย่างตื่นอยู่ นิวรณ์ห้า อย่างนับว่าหลับ เมื่อนิวรณ์ห้าอย่างหลับ อินทรีย์ห้า นับว่าตื่น บุคคลหมักหมมธุลีเพราะนิวรณ์ห้าอย่าง บุคคลบริสุทธิ์เพราะอินทรีย์ห้าอย่าง อัปปติวิทิตสูตรที่ 7 เทวดานั้นครั้นยืนอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า ธรรมทั้งหลายอันชนพวกใด ยังไม่แทงตลอด ชนพวกนั้นย่อมถูกจูง ไปในวาทะ ของชนพวกอื่น ชนพวกนั้นชื่อว่าหลับ ไม่ตื่น การนี้ เป็นการสมควรเพื่อจะตื่นของชนพวกนั้น ธรรมทั้งหลายอันชนพวกใด แทงตลอดดีแล้ว ชนพวกนั้นย่อมไม่ถูกจูงไปในวาทะของ ชนพวกอื่น บุคคลผู้รู้ดีทั้งหลาย รู้ทั่วถึงโดยชอบแล้ว ย่อมประพฤติเสมอ ในหมู่สัตว์ผู้ประพฤติมิเสมอ สุสัมมุตตสูตรที่ 8 เทวดานั้นครั้นยืนอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วแล ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า ธรรมทั้งหลายอันชน พวกใดลืมเลือนแล้ว ชนพวกนั้นย่อมถูกจูงไปในวาทะของชนพวกอื่น ชนพวกนั้นชื่อว่ายังหลับ ไม่ตื่น เป็นการควรเพื่อจะตื่นของพวกชนนั้น ธรรมทั้งหลายอันชนพวกใดไม่ลืมเลือน ชนพวกนั้นย่อมไม่ถูกจูงไปในวาทะของชนพวกอื่น บุคคลผู้รู้ดีทั้งหลายรู้ทั่วถึงโดยชอบแล้ว ย่อมประพฤติเสมอในหมู่สัตว์ผู้ประพฤติไม่เสมอ มานกามสูตรที่ 9 หัวข้อ 19 เทวดานั้นครั้นยืนอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วแล ได้กล่าวคาถานี้ใน สำนักพระผู้มีพระภาคว่า ทมะ ย่อมไม่มีแก่บุคคล ที่ปรารถนามานะ ความรู้ย่อมไม่มีแก่บุคคลที่มีจิตไม่ตั้งมั่น บุคคลผู้เดียวเมื่ออยู่ในป่าประมาทแล้ว ไม่พึงข้ามพ้นฝั่งแห่งเตภูมิกวัฏ อันเป็นที่ตั้งแห่งมัจจุได้ บุคคลละมานะแล้ว มีจิตตั้งมั่นดีแล้ว มีจิตดีพ้นในธรรมทั้งปวงแล้ว เป็นผู้เดียวเมื่ออยู่ในป่าไม่ประมาทแล้ว บุคคลนั้นย่อมพึงข้ามฝั่งแห่งเตภูมิกวัฏ เป็นที่ตั้งแห่งมัจจุได้ อรัญญสูตรที่ 10 เทวดานั้นครั้นยืนอยู่ ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า วรรณะของภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ป่าฉันภัตอยู่หนเดียว เป็นสัตบุรุษผู้ประพฤติธรรมอันประเสริฐย่อมผ่องใสด้วยเหตุอะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่เศร้าโศกถึงปัจจัยที่ล่วงไป ไม่ปรารถนาปัจจัยที่ยังมาไม่ถึง เลี้ยงตนด้วยปัจจัยที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า วรรณะของภิกษุทั้งหลายนั้น ย่อมผ่องใสด้วยเหตุนั้น เพราะความปรารถนาถึงปัจจัยที่ยังมาไม่ถึง และความโศกถึงปัจจัยที่ล่วงไปแล้ว พวกพาลภิกษุจึงซูบซีดเหมือนต้นอ้อสดที่ถูกถอนเสียแล้วฉะนั้น จบ นฬวรรคที่ 1